สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายวิชาคอมพิวเตอร์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำแบบทดสอบปลายภาคเรียนที่ 1 กันนะคะ ให้นักเรียนหยิบแบบทดสอบวิชาคอมพิวเตอร์ขึ้นมาเลยนะคะ นักเรียนต้องเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะ ให้นักเรียนกากบาทคำตอบที่ถูกที่สุดนะคะ ข้อที่ 1 ค่ะคำว่าอินเทอร์เน็ต ภาษาอังกฤษที่ถูกต้องเขียนอย่างไรนะคะ ข้อที่ 1 นะคะคำว่าอินเทอร์เน็ต ภาษาอังกฤษที่ถูกต้องเขียนว่าอย่างไรนะคะ ต่อไปข้อที่ 2 ค่ะ การล่อลวงทางแชทนะคะ คือข้อดีหรือข้อเสียของอินเทอร์เน็ตนะคะกอไก่ ข้อเสีย ขอไข่ ข้อดี คอควายได้ทั้งข้อดีและข้อเสีย ข้ององูค่ะ ข้อขอไข่ถูกค่ะ ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ อินเทอร์เน็ตคืออะไร อินเทอร์เน็ตคืออะไรนะคะกอไก่ สัญญาณที่มองไม่เห็นนะคะ ขอไข่ การประมวลผล คอควาย เครือข่ายคอมพิวเตอร์นะคะ งองูนะคะ การเชื่อมต่อผ่านสัญญาณค่ะ ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ นักเรียนติดต่อกับเพื่อนต่างจังหวัดด้วยวิธีใดประหยัดเงินที่สุดนะคะกอไก่ อินเทอร์เน็ต ขอไข่ โทรศัพท์ คอควาย เฟซบุ๊ก งองู ถูกทุกข้อค่ะ ข้อที่ 5 นะคะ การติดต่อวิธีใดประหยัดเงินที่สุดค่ะกอไก่ ส่งอีเมล ขอไข่ โทรศัพท์คุย คอควาย ขึ้นรถเมล์ไปหา งองู ขึ้นเครื่องบินค่ะ ต่อไปข้อที่ 6 นะคะ การติดต่อวิธีใดสะดวกและรวดเร็วที่สุดค่ะ การติดต่อวิธีใดสะดวกและรวดเร็วที่สุดค่ะกอไก่ แชทเฟซบุ๊ก ขอไข่ โทรศัพท์คุย คอควาย แชททางไลน์ งองู ถูกทุกข้อค่ะ ต่อไปข้อที่ 7 นะคะ ประเทศใดเป็นผู้คิดค้นอินเทอร์เน็ตค่ะกอไก่ ประเทศไทย ขอไข่ เวียดนาม คอควาย พม่า งองู สหรัฐอเมริกาค่ะ ต่อไปข้อที่ 8 นะคะ หน่วยงานใดเป็นผู้เริ่มต้นการใช้งานอินเทอร์เน็ตนะคะกอไก่ กระทรวงกลาโหม ขอไข่ กระทรวงการคลัง คอควาย กระทรวงศึกษา งองู ถูกทุกข้อค่ะ ต่อไปข้อที่ 9 นะคะ เครือข่ายอินเทอร์เน็ตถือกำเนิดจากอะไรกอไก่ สงครามเย็น ขอไข่ สงครามร้อน คอควาย สงครามพม่า งองู สงครามเวียดนามค่ะ ข้อที่ 10 นะคะ เว็บไซต์ที่จัดทำเพื่อความบันเทิงกอไก่ Google ขอไข่ YouTube คอควาย Facebook งองู Gmail ค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ 11 เว็บไซต์ที่จัดทำเพื่อค้นหาข้อมูลค่ะกอไก่ Google ขอไข่ YouTube ขอไข่ Facebook งองู Gmail ค่ะ ต่อไปข้อที่ 12 นะคะ เว็บไซต์ที่จัดทำเพื่อความบันเทิงและสื่อสารค่ะกอไก่ Google ขอไข่ YouTube คอควาย Facebook งองู Gmail ค่ะ ต่อไปข้อที่ 13 นะคะ อินเทอร์เน็ตสื่อสารอะไรได้บ้าง อินเทอร์เน็ตสื่อสารอะไรได้บ้างคะกอไก่ภาพ ขอไข่เสียง คอควายข้อมูลข้อความ งองูถูกทุกข้อค่ะ ต่อไปนะคะข้อที่ 14 ค่ะ ถ้าเราต้องการค้นหาข้อมูลควรใช้เว็บไซต์ใดค่ะ ถ้าเราต้องการค้นหาข้อมูลนะคะ ควรใช้เว็บไซต์ใดกอไก่ไทยเมลขอไข่ Google คอควาย MM&M งองู ทีโทต้าค่ะ ต่อไป ข้อที่ 15 นะคะ องค์กรเอกชนใช้โดเมนใด องค์กรเอกชนใช้โดเมนใดกอไก่ com ขอไข่ net คอควาย org งองู edu ค่ะ ต่อไปข้อที่ 16 นะคะ หน่วยงานของรัฐบาลไทยใช้โดเมนใด หน่วยงานของรัฐบาลไทยใช้โดเมนใดกอไก่ or.th ขอไข่ co.th คอควาย ac.th งองู go.th ค่ะ ต่อไปข้อที่ 17 นะคะ เว็บไซต์คืออะไร เว็บไซต์คืออะไรกอไก่ ชื่อเรียกที่อยู่ของเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ให้บริการค่ะ ขอไข่ หน้าแต่ละหน้าที่มีการเชื่อมโยงกัน คอควาย หน้าแรกที่เข้าสู่เว็บไซต์นั้นๆค่ะ งองูไม่มีข้อถูกค่ะ ข้อที่ 18 นะคะโฮมเพจคืออะไร โฮมเพจคืออะไรกอไก่ ชื่อเรียกที่อยู่ของเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ให้บริการค่ะ ขอไข่ หน้าแต่ละหน้าที่มีการเชื่อมโยงกัน คอควาย หน้าแรกที่เข้าสู่เว็บไซต์นั้นๆค่ะ งองูไม่มีข้อถูกค่ะ ข้อที่ 19 นะคะ สิ่งใดที่เปรียบเสมือนประตูเข้าบ้านของเว็บไซต์ สิ่งใดที่เปรียบเสมือนประตูเข้าบ้านของเว็บไซต์ค่ะกอไก่เว็บเพจ ขอไข่โฮมเพจ คอควายเว็บไซต์ งองูไม่มีข้อถูกค่ะ ข้อที่ 20 นะคะ จุดเชื่อมโยงที่เชื่อมหากันแต่ละหน้านะคะ เราเรียกว่าอะไรกอไก่โฮมเพจขอไข่เว็บเพจคอควายเว็บไซต์งองูลิงก์ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ